ครับ นี้เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกานะครับ ที่หน้ามูลนิธิหลวงพ่อรวยนะครับ ภาษานิโกนะครับ ของวันก่อนจองวัตถุมงคล รวยรุ่นรวยเหลือล้นนะครับ ก็คือมีผู้ที่ศรัทธานะครับมารอกันแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะหลายร้อยคนแล้วครับ แล้วก็ร้านค้านะครับมาจับจองพื้นที่กันแล้วนะครับ แล้วก็จะมีจำนวนบางคนก็จะมากางเต็นท์หรือว่านอนรอนะครับ ที่หน้ามูลนิธิเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แถวตอนนี้ที่เห็นนะครับก็ประมาณ ห้าร้อย แถวนะครับ ที่ทางมูลนิธิจัดเตรียมไว้นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของที่เป็นเต็นท์นะครับ แล้วก็ในส่วนของใต้อาคารนะครับ ใต้อาคารนี้นะครับ แล้วก็เต็นท์ฝั่งนู้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ มูลนิธิหลวงพ่อรวยนะครับ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับ อ่า เจดีย์นะ อ่า เจดีย์นะครับ หลวงพ่อรวยนะครับ ก็สวยงามนะครับ สวยงามมากครับ นี้ณเวลาสองทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็ผู้คนก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ ดูชมให้ชมกันอีกครั้งนะครับ นี่ก็คือคึกคักนะครับ แล้วก็ที่จอดรถนะครับ ก็จะมีอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แต่อีกส่วนในนี้ก็คือร้านค้าจะยาวเลยนะครับ นี่ผมก็สวยงามครับ